อะไรเลย้หน้าีแมวปแมวะแมวแะาบคายมากเลยนะเม้จะยนแม่คุยกันเฮียอะไรหน่ะวะเสียงโคตดดังเจ้าเจ้าเจ้าหรือว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อีีย อันสอรรี่โหน่าไงางอกอ <c oughs> เลือมาเยอะมาก <c oughs> แล้วมึงเป็นไรโซดอยากกินหมูดิบมั <c oughs> อยาอ่อน Long lắc tôi mày bom mày chạy rai, mày say bad boy bad boy.